ตังสัสสังสุตวาเจริญที่รักยิ่งใหญ่ทาเสียงใส่ตุนังนกกระเวกสลิกาเจริญพระมาเสียงใสแต่เข้าน้ำใจไทยปากตัง
ใครไม่เชื่อกูเชื่อ EP นี้นะครับครับเอาใจคนที่ชอบสายเมตตามหาเสน่ห์ค้าขายโชคลาภเงินทองครับจะพามาลงนะสาลิกาลิ้นทองคำอาบน้ำมนต์และรับยาวาสนาจินดามณีเป็นกรณีพิเศษครับท่องคาถาสาลิกาลิ้นทองคำปฐมนิมิตอย่างหนึ่งพอพระอาจารย์ท่องปุ๊บนกบินมาร้องเต็มเลยนี่คือปฐมบทปฐมนิมิตอย่างหนึ่งที่ confirm ความศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้เปิดมาเชื่อว่าทุกท่านหูผึ่งเลยณสาลิกาลิ้นทองคำ เฉพาะสาลิกาเนี่ยคนก็หูผึ่งแล้วเรารู้กันว่าเมตตามหานิยมแต่ทีเนี้ยก็จะถามพระอาจารย์สองคำถามก่อนครับณคืออะไรแล้วก็ณสาลิกาลิ้นทองคำต่างหรือว่า plus หรือว่าพิเศษกว่าสาลิกาลิ้นทองทั่วไปยังไงครับ
ก็ถือกันในทางปฏิบัติว่า นกที่มีหงอนทั้งหลายนะ เช่นนกสาลิกานกจิ้งโคงนก กระหลอด
ครับ
นกขุนทองก็ถือว่าเป็นตระกูลสาลิกา
ครับ ตระกูลสาลิกา ครับ
นะคำว่าสาลิกาเนื่องจากสาลิกาเนี่ยเสียงเพราะ นะเป็นนกเหมือนพญานกมีหงอน ก็เลย เอามาเป็นอุปเทศในการใช้เป็นมนต์
ครับ
คำว่าเสียงเพราะเสียงเพราะก็ถือว่าเป็นผู้มีเสน่ห์ทางลิ้น เอาทองคำไปติดลิ้นก็เลยหรือว่าเอาเรียกลิ้นเป็นลิ้นทองคำก็เลยก็เป็นลิ้นที่มีค่า เป็นวาจาที่มีค่าอะไรอย่างนี้เป็นคติธรรมของอาจารย์นะแต่ถามว่าอันไหนดีกว่าอันไหนมันอยู่ที่ว่า
ครับ
วัตถุประสงค์ในการใช้
ครับ
เหมือนช่างต่อเรือ ถ้าบรรทุกของขายเล็กๆน้อยๆสำปั้นก็ดีที่สุด
ครับ
ไปหาปลาเรือสำปั้นไม่คล่อง
ครับ
นะ
งั้นขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีลูกศิษย์มาลงนะกันเยอะมากแล้วก็มาประมาณเกือบ30 คนวันนี้แล้วก็พระอาจารย์ก็จัดที่นั่งไว้ให้ด้านข้างโบสถ์แล้วพระอาจารย์ก็ท่องคาถาสาลิกาลิ้นทองคำ ปฐมนิมิตอย่างหนึ่งพอพระอาจารย์ท่องปุ๊บนกบินมาร้องเต็มเลยนี่คือปฐมบทปฐมนิมิตอย่างหนึ่งที่ confirm ความศักดิ์สิทธิ์ไหมครับ
พระปริตอ่ะเป็นตัวขับเคลื่อนด้วยจิต
ครับ
แต่อาตมาที่อยู่รอบตอนนี้ไม่ได้เป็นผู้ที่ทรงอภิญญาโดยมากมายแต่ว่า อาตมานบครู
ครับ
นะเชิญครูในทุกส่วน
ครับ
ถ้าจะเป็นความวิเศษไปได้ก็น่าจะเป็นจากกำลังครู
ครับ
นะ
ในช่วงหนึ่งของการสนทนาท่านพระอาจารย์พิจารณ์ได้บอกว่าหัวใจณสาริกาลิ้นทองคำนั้นถ้าผู้ใดเรียนได้ทำได้ ทำถึงจนแตกฉานจนได้ผลนะครับจะต้องมีนิมิตหมายอย่างหนึ่งมายืนยันนั่นก็คือจะต้องมีนกตระกูลที่มีหงอนนะครับบินเข้ามาส่งเสียงร้องในอาณาบริเวณของพิธีและทันทีที่พระอาจารย์ท่านได้ร่ายมนต์คาถาสาริกาลิ้นทองคำก็ปรากฏว่ามีนกจำพวกมีหงอนหลายตัวเลยครับบินมาส่งเสียงร้องแล้วมาเกาะอยู่บริเวณต้นไม้งานนี้ใครไม่เชื่อกูเชื่อ ขั้นตอนการทำพิธีลงนะสาริกาลิ้นทองคำของท่านพระครูประหลัดพิจารณ์วิจารโนจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
กรรมวาจาคุณังอนุสาสนาคุณังศีลคุณังจาคะคุณังสัพพคุณังข้าพเจ้าขออัญเชิญพระศรีสันเพชรจงเสด็จอยู่เหนือเกล้าผมข้าพเจ้าขออัญเชิญพระพรหมอยู่บ่าเบื้องซ้ายข้าพเจ้าขออัญเชิญพระนารายณ์อยู่บ่าเบื้องขวาข้าพเจ้าขออัญเชิญนางพระคงคามาเป็นน้ำลายข้าพเจ้าขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากข้าพเจ้าขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสังวาลข้าพเจ้าขออัญเชิญมังกรมาเป็นหัวใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดจงสำเร็จทุกเมื่อขอคุณครูอย่าได้รู้อธิบาย
ไปเที่ยวอยุธยาเลี้ยงเพลพระทั้งวัดอาบน้ำมนต์ชำระดวงรับสมุนไพรวาสนาจินดามณีลงณสาริกาลิ้นทองคำทำบุญใหญ่ต่อชีวิตปล่อยปลาหน้าเขียงกับพระอาจารย์พิจารณ์วิจารโนณวัดโพผักไห่เป็นกรณีพิเศษเฉพาะสมาชิกครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อเท่านั้น วันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคมนี้นะครับเราจะเดินทางกันมาที่วัดโพผักไห่นะครับเราจะมาทำพิธีกรรมอันเป็นมงคล 3 อย่างด้วยกันนั่นก็คือการรับยาวาสนาจินดามณีการลงนะสาริกาลิ้นทองคำแล้วก็การอาบน้ำมนต์รายละเอียดยังไงเราไปฟังรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ ในวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปเดินทางไปเช้าเย็นกลับค่าใช้จ่ายท่านละ 2,999 บาทราคานี้รวมค่ารถตู้ VIP อาหารเครื่องดื่มค่าครูทำพิธีค่าซื้อปลาหน้าเขียงค่าถวายภัตตาหารเพลและค่าถวายสังฆทานพระสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line @believe888 หรือทักข้อความรับจำนวนจำกัด ทริปดีๆแบบนี้เรารับกันไม่เยอะนะครับทริป VIP ทริปพิเศษที่จะทำให้เฉพาะตัวต่อตัวเพราะฉะนั้นรีบติดต่อเข้ามาที่ใครไม่เชื่อกูเชื่อนะครับทาง Inbox หรือ Line @believe888 วันนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งครับในความเมตตาของท่านพระครูประหลัดพิจารณ์วิจารโน
จ้ะเจริญพร จ้ะโมทนา